มีพี่น้องเพิ่นว่ากินข้าวเป็นอยู่บ่หรือว่ากินเป็นแต่ปลาแดกเพิ่นว่าก็เลยสิมาโซกินข้าวกับพี่น้องคะ อืม
ทั้งใบเลย
อืม
อืมไข่ดาว หอมมากเลย
เห็นไหม ไข่ดาวเนี่ย ใช้จากแม่ไก่ดาวอังคารเลยนะมันก็เลยหอมเป็นพิเศษ
เดี๋ยวมึงพูด
ทุกคนคะ ไข่ลาวา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบละคือเก้าค่ะพี่น้องขาในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมามือนี่เฮาสองคนแวมาส่วนพี่น้องกิน กระเพราถาดค่ะ กระเพราโบราณผัดพริกแห้งผัดแห้งๆค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะโอ้ จุกๆเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้คืออยากกินข้าวมีพี่น้องเพิ่นว่ากินข้าวเป็นอยู่บ่หรือว่ากินเป็นแต่ปลาแดกเพิ่นว่าก็เลยสิมาโซกินข้าวกับพี่น้องคะ อืม
เป็นไง
อืม
มาครับมากินด้วยกันเลยครับ
อืม อืม จัดจ้านเลยนะ แต่ว่า เนี่ย
ขาดไม่ได้
พริกน้ำปลาครับพี่น้อง อันนี้เขาเรียกพริกอะไรนะ พริกจินดา
พริกจินดา
เนี่ยพริกจินดาแดง อืม ลูกแตง เพิ่งออกจากตู้เย็น เย็นๆทำๆ กะเพรามีรสชาติ เผ็ดหอมกะเพรา เผ็ดกลมกล่อมค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพริกใส่ก่อน นี่ค่ะทุกคนค่ะ คำใหญ่ๆค่ะ อืม จับมาใส่จาน
ขาดไม่ได้ ไข่ดาว นี่เยิ้มๆนะครับเนี่ย
อืมนกเออ
อืม
จะใส่จานแล้ว
อืม
คอยว่าขัดจังหวะขัดใจเนาะ <laughs> กำลังจะยกไข่มาเลยนี่เหรอพี่น้อง อย่างว่ามันเงินเงินงานไงรู้ว่าตักใส่จานห้อง
อืม
อืม
ทั้งใบเลย
อืม
อืม
อร่อยค่ะทุกคน ต่อไปเขาก็ กินแต่ส้มตำอีหลีแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าตอนเช้าก็กินข้าวแล้วไง
อืมไข่ดาว หอมมากเลย
เห็นไหม ไข่ดาวเนี่ย ใช้จากแม่ไก่ดาวอังคารเลยนะมันก็เลยหอมเป็นพิเศษ
เดี๋ยวมึงพูด
เอากินไข่นะจ้า อ้าวเมื่อกี้นี่ค่ะจังหวะพะนี่ละ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ไข่ลาวา เนี่ยละสิโชว์ กันซีนกันซีนสิโชว์เองค่ะทุกคนค่ะ
อืมเอาให้หมดเด้อ
อู้เบิดคำหนึ่งไปสิเบิร์ดเป็นไงละ
เฮ้ย แม่นติ
เออก็เอามาตัดในจานเนาะ อืม
แซ่บมาก
อืม
หอมกลิ่นกะเพรากลิ่นพริกแห้ง
ไข่ดาวนะ กับพริกน้ำปลา
อืม
เลิศมาก มันหิวข้าวมากเลย ใส่บุบบุบบุบเลย อืมแล้วเพิ่นก็ตักข้าวใส่หลายน้ำได้เพิ่น พริกแห้งแล้วก็ใส่กะเพรามาหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ อืม บรรยากาศครึมๆเนาะครึมๆมืดๆแสงไม่ค่อยดีเป็นไงค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
แต่ว่าจัดมาแบบถาดใหญ่ถาดยักษ์ สู้พี่สู้น้องกินค่ะ อืม
แซ่บมาก เมนูแบบง่ายๆ แต่กินมาตั้งแต่เด็ก
คืออีหยังก็กะเพรากะเพราเนาะขอเชิงแต่ว่า
อืม
เป็นเมนูที่แบบว่าได้ตลอดนะ
อืม
อืม เหมือนหิวก็เหมือนหิวหรอกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ตะ นี่
อืม
เยิ้มๆเจ้าไข่แดงนี่ใส่ไปอย่างนี้แล้วค่ะ
เจาะไข่แดงด้วยเหรอเนี่ย
แซ่บ อืม เริ่มบ่ผัด เริ่มเริ่มบ่ผ่านเลยเนาะ
นิ่งเลยลม
อืม ผัดกะเพรามาแบบเผ็ดเผ็ดหอนหอน <laughs> เทลงจวก
อืมอืม
คือเห็นกินบุบบับบุบบับเพราะอย่างพี่น้อง ออเดอร์มา ก็เลยพากันฝาบุบบับบุบบับ หิวน้ำแล้วก็ออเดอร์มาจอดัก ได้คนขับยัง
ยัง
ใส่ข้าวไม่มาสมใส่ข้าวไม่สมดุลแบบกลับเลย พยาลาบอกว่าพ่อแล้วพ่อแล้วเขาพ่อแล้ว ตุกตักไฟอีกค่ะพี่น้องค่ะ อืม สับ เลิศ เดี๋ยวขอขอคำสุดท้ายเด้อ
อืม
พี่น้องคะ กดคำสุดท้ายก่อนค่ะ สิไปเฮ็ดออเดอร์ คำสุดท้ายแซ่บๆค่ะ
สวัสดีครับ